สวัสดีครับผมผมซอนนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อ สอนทำ Battle Pass week นี้นะครับผม week เจ็ดนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจบาง quest นะครับผม ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม quest แรกนะครับ perform dash jump นะครับ ถ้าจะไม่ผิดคือทำยี่สิบ ครั้งนะครับผมคือการทำ dash jump นะครับผม แค่แค่เราทำในแมตช์นั้นๆเลยนะฮะแบบหยิบสักตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้นะครับผม หยิบไปทำ dash jump นะครับผม dash jump คือการ เอ่อกระโดดเฉียงนะครับผม อันนี้คือ dash ธรรมดานะครับ อันนี้คือ dash jump นะครับผม เป็นการกดเอ่อ S L กระโดดนะครับผม S S shift หรือ S S dash นะครับผม แล้วก็ jump นะครับผมประมาณนี้ หรือไม่ก็เป็น A A D ก็ได้นะครับผม แต่ว่าอาจจะยากกว่านิดนึง แล้วแต่คนถนัดนะทำท่าไหนก็ได้ครับ ไปครบ ยี่สิบ ครั้งแค่นั้นเลย เอาไป heavy attack นะครับผมก็ตามชื่อนะครับผมเอา เอาตัวที่มี orb นะครับผม เอาไป ใช้ท่า heavy attack ที่มันมีนะครับผม ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ท่านะครับผม อ๋อ ก็จะมี side sig อ่า end sig แล้วก็ down sig นะครับผม แล้วก็ recovery กับ ground pound นะทำ damage ได้ครบ สองพัน นะครับผม แล้วก็ Gauntlet light attack damage นะครับผม ก็คือเอา Gauntlet ไปตีเบานะครับผม ถ้าตีเบาทั้งหมดของ Gauntlet มีอยู่ หก ท่านะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ มี End light side light down light แล้วก็จะมี down air end air แล้วก็ side air นะครับผม แล้วก็ Cannon Kill นะครับผม เอาปืนใหญ่นะครับผม Cannon เอาไปฆ่าเขาให้ได้นะครับผม ตัวไหนก็ได้นะครับผม ท่าไหนก็ได้ครับ แค่ฆ่าเขาให้ได้ อ๋อ โอเค ลมแบบ ปุ๊บ แล้วก็เนี่ยแค่นั้น ได้เลย ทำไปให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับกำหนดสิบตัวนะฮะ อ่า quest นี้คือการให้เรา กด sig นะครับผมขัด light attack นะครับผม ขัดได้ให้ครบจำนวน ยี่สิบห้า ครั้งนะครับผมก็ตามนั้น quest นี้ผมยังไม่ได้ลองทำนะครับผม แต่ว่าน่าจะคาดเดาได้ไม่ยากนะครับผมเขาบอกให้เอา Win Match as Pet Owner ก็น่าจะ หมายถึงเอาเอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจนะบอกไว้ก่อน เพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อย get กับคำที่มันพูดเหมือนกัน อ่าเพชรที่หมายถึงก็น่าจะหมายถึงไอ้ psychic ของเราอะครับ ก็ ให้ต้องฆ่าด้วย psychic แหละ ถ้าถ้าเดานะเพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวทำคลิปมาชี้แจงทีนะครับผมถ้าเกิดผมรู้แล้ว น่าจะเอาไว้หาในค่านะ หรือผมยังไม่ get อ่ะเพราะว่ามันบอกว่า ให้ win match as pet owner ไม่แน่ใจว่ามัน win match นี่คือต้องชนะชนะด้วยแบบต้อง kill สุดท้ายหรือเปล่าหรือว่ายังไง เดี๋ยวถ้าเกิดผมหาข้อมูลแล้วรู้แล้วจะกลับมาบอกอีกทีนะครับผม ส่วน quest นี้นะครับผมเขาให้เอาอ่า weapon ที่แตกต่างกันมาทำการฆ่านะครับผม จะเป็นธาตุ sig หรือไรก็ได้นะครับผมให้เรา จี ซี นะครับผมกาอากาศนะครับผม อ่าไม่จำเป็นต้องทำครบทุก weapon นะครับ ใน weapon ในเกมนี้มี สิบสี่ เราเราทำแค่แปดครับผม ประมาณนั้นนะครับผมแล้วทำให้ครบตามจำนวนที่บอกกล่าวประมาณนี้ สำหรับ Battle Pass week นี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ